มา แต่งโตจัดเต็มส่งคือนักบอลนะวะ โอ้โห เมิดความสิพ่อ
อะไรเบิดความจะว่าอะไร
มาโป๊ะโป๊ะโป๊ะดิโอ้ยจังหยังดอก
เอ้ยนี่มันคือวิถีกองเชียร์อย่างเต็มตัวเว้ยวิน
รอ
ใช่เพราะว่าเมืองนอกเนี่ยเขาเชียร์อากาศมันหนาวไง
อะ
ตะโกนดังๆปุ๊บปากมันแห้งก็เลยต้องทาลิป
รอ
เออ
ไอหนึ่งก็เป็นเหมือนกันครับ
รอ
ทุกครั้งที่มันดูบอลนะครับ ต้องเช็คหน้าเช็คผมอย่างเงี้ยครับ
เห็นไหม
ก็ตะโกนเชียร์บอลผมมันเสียทรงด้วยไอ้เฟิร์ส
ถูกต้องใช่ไหมครับ
พี่เอิร์ธครับ
ครับผม
เมื่อกี้ผมได้สอนพี่เรื่องระบบการเล่น
อือฮึ
กฎกติกาไปแล้วใช่ไหมครับ
อือฮึ
ที่สำคัญที่สุดการที่เราเชียร์บอลให้สนุกนะครับ
ครับ
เราต้องรู้จักชื่อนักเตะ
ชื่อนักเตะ
ใช่ครับนี่ฮะผมปริ้นมาให้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าพี่เอิร์ธจะจำใครได้บ้างนะครับ
จัดมาเลยน้อง
คนแรกนะครับ อะไรเมาเมานะครับ
เมา
เมา เมา
มิกกี้เมาส์
โอ้ย นักบอลบ้านป้าแกชื่อมิกกี้เมาส์หรือไงฮะคนนี้เขาชื่อเมสันเมาส์
อ๋อเมสันเมาส์
รู้จริงปะเนี่ย ฮะ
มันก็ไม่รู้แต่ก็พ้นๆไปก่อนมันลืม
ลืมโอเค
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเอาใหม่เอาใหม่ มาคนนี้นะฮะ 1 2 3
ตามมา ใคร
ผมใบ้ให้ครับอะไรกองกองครับ
กองปิยะ
โอ้
กองสหรัฐ
โอ้ย
กองห้วยไร่
โอ้ยเดี๋ยว โบฮู้ก็บอกโบฮู้ สิว่าแท้หาที่แตกกันเลยเว้ย คนนี้เขาชื่อกองเต้ ดังจะตายแกไม่รู้จักได้ยังไง
มันลืมข่าว เผลอ
อย่าลืมไหมล่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
เรามีโอกาสอยู่
โอเคสักคนนะต้องสักคนสิวะ
ต้องสักคนคนนี้ครับ
ครับ
1 2
มาใคร
เขาชื่อว่าอะไรครับ ชื่อว่าอ่ะใบให้ใบ อะลอง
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 อะลองสิจ๊ะนะจ๊ะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักที
โอ้ย ไปเลยไป
โอ้โห
กลับไปตีวะเลยหุ่น
ให้โอกาสฉันหน่อยเข้าใจไหมมันยากนะเว้ยฮะแกเข้าใจไหมว่าฉันเนี่ยเป็นแฟนเชลซีวันนี้วันแรก
ไม่เป็นไรครับพี่ของแบบนี้ผมเข้าใจของแบบนี้ต้องใช้เวลาหน่อย ผมนะครับเชียร์เชลซีมาตั้ง 6-7 ปีที่แล้วตอนนั้นผมยังอยู่ม.ปลายอยู่เลยผมยังเรียกชื่อผิดๆถูกๆอยู่เลยครับ
อ๋อตอนนั้นใช่ไหมที่ เชลซีได้แชมป์พรีเมียร์ลีก
ใช่ครับใช่ใช่ตอนนั้นนะครับผมเข้าไปดูที่สนามเลยครับ บอกเลยว่าโคตรเท่ผมเลยชอบตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับนี่ฮะ
นี่มาไทยไงตอนนั้นน่ะ
มาฉลองแชมป์ที่ไทยครับ
ตอนนี้ไอ้เอ๋ยก็ไปดู
ไปดูเชลซี
หอแต๋วแตกแหกนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวเตะหน้าแหก
ก็ตอนนั้นตีมันเข้าลง
บอกไปทั่วทีบทั่วแดนนะเจ้า
เอ้าจริง
เฮ้ย อย่าเพิ่งท้อในตัวพี่นะ
โอเคครับ
พี่สัญญาว่าถ้าผ่านวันนี้ไปพี่จะเป็นแฟนเชลซีอย่างเต็มตัว นะครับเพราะว่าพี่อยากจะสนุกกับแพรวตอนดูบอลกับแพรว นะช่วยพี่หน่อยนะ
ครับผม
สู้
สู้
อัลลอฮ์ อัลล
อลองโซนี่ไง
กล้อง
กล้องเต้
เฮ้ยกล้องเต้
อยู่คนเดียวก็ fun fun มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together
เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน